สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เอฟ ซี รถแห่ลำเพลินเต้ยสะเดิด เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์โอเต้ยสะเดิดลำเพลิน Official ครับพี่น้อง บรรยากาศเช้าๆครับฟ้าหลังฝนครับพี่น้องครึมๆเนี่ยจักหน้อย นี่ครับ หลังจากฝนหยุดตกมาเมื่อคืนครับพี่น้อง อรุณสวัสดิ์ทักทายพี่น้องยามมื้อเช้าครับทักทายพี่น้องยามมื้อเช้า ยังทันได้มีผู้ใดตื่นนะครับเนาะ มีแต่นี่แหละ องครักษ์พิทักษ์อาณาจักรสาวน้อยครับ เก็บขยะพร้อมตอนเช้าพี่น้อง มาเก็บขยะ ฝนดีฝนเล็งครับช่วงนี้พี่น้อง ได้ยินข่าวว่าเห็ดแต่ละบ้านแต่ละหมู่บ้านออกหลาย พี่น้องไป เก็บเห็ดถ่ายรูปลงเฟซโอ้เห็นหลายคนผมอยากไปก็ไม่ได้ไป บ้านใหญ่ครับสอกบอลกับพยูนะพี่น้อง ไปทัวร์คอนเสิร์ตกับ วงสาวน้อยเสดิร์ดแบนด์ครับพี่น้องโอ้ยฝนตกน้ำท่วม เวลาสอบบอสบอยู่ลำเพลินบอยู่ก็สิเงียบๆจักหน้อยครับผมพี่น้อง เงียบๆ ทำข้าวแม่วันเนี่ยโอ้ตื่นไปนอ แม่วันแม่หวาน เสียงอย่างเนาะปอกแป๊กปอกแป๊กปอกแป๊กอยู่ อรุณสวัสดิ์ครับแม่หวานสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่สวัสดีครับทำอะไรกินสวัสดีครับ
จ้า สวัสดีค่ะ
ทำอะไรวันนู้วันนี้เมนูอะไร
ว่าสิอั่น แกงปลากระแยงให้ยาย
อืมแกงปลาเงี้ยง
แกงปลากระแยงปลากระแยงคือปลาปลากดน้อยคือปลากระแยงเด้ ต้มให้เลาซดน้ำอะ
อืม ครับเมื่อคืนเขาเลิกเด็กปานใดแล้วแม่กับกับแยกใหญ่เด็กปานใด
บ่แม่นสิเกือบสี่ทุ่มพู้นบ่ สี่ทุ่มพู้นแหล้ว
อืม
โอ้อันแล้วกันซ้อมแล้ว
อืมอืมอืม
เมื่อบ้าน หมอลำน่ะจะไปจักจักโมงบ่ายสามบ่
ครับพระเอกเขาดีมาไปเนี่ย
ยังบ่มีผู้ใดมาเลย
โอ้ผมก็แรกเตี๋ยวเอ้ยชนะ
คนแรกเลยยังว่า
มื่อนี้เป็นแชมป์ไหม
เป็นแสบ
เมื่อวานเมื่อวานนอนดีหลายฝนตกออกมาบ่ายโมง
เออนั่นล่ะ
เมื่อวานออกมาบ่ายโมง
ฝนตกดีแฮงเมื่อวานเอ้ย
โอ้ รับเสียบครับ
รับแสบ มื้อนี้มื้อนี้ตกอยู่คือมันหักบ่แรง
ปลากระแยงมาใช่ไหม ตลาดเตะ
มันแยงมาแต่อั่นป้ามื้อนั้นแม่อันนั้น แม่มาแต่บ้านมื้อนั้นนะก็เลยเอามา
อ๋อแม่ไปบ้าน
ไปบ้านแต่มื้อนั้น
อ๋อก็เลยเอามานำ
ก็เลยเอามา เอาเอาใส่ตู้ไว้บ่ทันได้เฮ็ดอยู่กำลังสิว่าสิมาเฮ็ด
อืม ครับอืมอืมอืมเอาเสียบเสียบ
ต้มให้ยายกินก่อนยามมื้อเช้าร้อนร้อน
ครับครับ อ่าโอเคขอบคุณครับแม่ ทักทายตอนเช้า
กินนำกันเด้อ
ครับ
นั่นล่ะ
ไป เบิ่งบรรยากาศยามเช้าๆพี่น้อง ฟ้าหลังฝน มันบรรยากาศที่สดชื่นที่อะไรวะ บรรยากาศที่สดใสที่เรายังไม่สดชื่น ผลิตภัณฑ์ธัญญาหารเขียวชอุ่มครับได้น้ำ นี่ครับแปลงนาของเรา น้ำท่าไม่ต้องห่วงแล้วบัดนี้จากสูบไส้บัดนี้สิได้สูบอาจจะได้สูบออกหรือเปล่าแต่ว่า ว่านานหรอกเพราะว่าฝนก็ เงียบๆไปละ อัปเดต อาคารซ้อมลำมันเฮ็ดไปฮอดไสแล้วพาไปพี่น้องไปเบิ่งข้าวกัน เมื่อวานบ่แน่ใจว่าผู้รับเหมาเขาบ่ เพราะว่าฝนตกทั้งวันเลยผมก็ไม่ได้สังเกต ก็น่าจะบ่ได้เข้านะเมื่อวานนะ เป็นงานฉาบ ด้านในฉาบเสร็จหมดแล้วนะครับ เหลือด้านนอกด้านนอกด้านหลังด้านหลัง ด้านหน้าก็ฉาบเสร็จหมดแล้วเหลือด้านด้านข้างก็ฉาบฉาบเสร็จแล้วเหลือด้านหลังเหลือแค่ด้านหลังครับ นี่ฝนปล่อยปล่อยฝนปอกแป๊กปอกแป๊กลงมาอีกครับ ก็เริ่มเริ่มลงเม็ดละ นี่ครับ นี่ศาลพระพิฆเนศครับ เดี๋ยวหญ้าก็เริ่มขึ้นมาอีกแล้วเดี๋ยวเท้าเงาะจัดให้ พี่น้อง เอฟ ซี คอมเมนต์มาอยู่ว่าทำความสะอาดศาลพระพิฆเนศนะเด้อว่าซั่น หาระวังเดี๋ยวสิบอกเล่าให้เด้อพี่น้องเด้อ เอ๊ะไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น เออมาก็หยอกดีให้ อ่าคลิปนี้เป็นการทักทายพี่น้องนะครับอรุณสวัสดิ์ครับ ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับวันที่สิบแปดนี้ครับเพลงใหม่บอสโจครับฝากสาวเข้าแม่ฝากพี่น้องไป กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อให้ติดหนึ่งมาแรงรถแห่ แห่อ้อมบ้านแพงครับแต่ติดหนึ่งมาแรงเท่าเงาะก็สิเลียนอ้อมบ้านแพงคือกันครับพี่น้อง ฝากพี่น้องไว้ครับโอ้เขาห่มจังน้อยกันเตียน ฝากกดไลค์กดแชร์เยอะกันกันเยอะนะครับ แล้วก็วันที่ยี่สิบสามนี้ครับพี่น้อง เปิดวงเปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเราครับพี่น้องอยู่สนามกีฬากลางบ้านแพงพี่น้องอย่าลืมไปให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกันเด้อหลายๆถ้าผู้ใดไปไม่ได้ครับพี่น้องรับชมอยู่ที่บ้านครับบัตรออนไลน์เพียงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทครับพี่น้อง เหมาหนึ่งร้อยใบเพียงบัตรละหนึ่งร้อยบาทครับพี่น้อง แจกวัวห้าตัวแจกรถจักรยานไฟฟ้าห้าคันสร้อยคอทองคำสองเส้นและเงินสดอีกมากมายหลายรางวัลครับพี่น้องครับไปม่วนนำกันเด้อครับ เปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงมีการแสดง รถแห่ลำเพลินลำแพนเต้ยเสดิร์ดครับแล้วก็เวทีเสดิร์ดแบนด์แล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวงสอดแจงปัดครับพี่น้องครับไปม่วนนำกันเด้อครับเด้ออย่าลืมเด้ออ่าสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้แค่เพียงแค่นี้ครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจและ ขอบคุณทุกการรับชมด้วยครับพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ